สวัสดีครับ ผมเฮนรี่จากช่องเฮนรี่มาทำอะไรที่อเมริกา วันนี้เดี๋ยวจะพาไปขับ UberEats
You've arrived at your destination.
แต่ก่อนอื่นขอแวะเติมน้ำมันแป๊บหนึง อย่างที่เคยบอกหลาย ๆ ครั้ง น้ำมันที่ Costco ถูกจริง แต่ถ้าจะเติมน้ำมัน Costco นะ ต้องมีบัตรสมาชิก Costco ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแวะซื้อน้ำ Costco ก่อนแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
มาได้ยังไง <laughs> สี่สิบเหรียญเอ๊ะนี่นะครับ น้ำขวด Costco ในตำนาน ที่ต้องมีทุกบ้าน มาอเมริกาใช่ป่ะ ประเทศแห่งโอกาส อยากหารายได้เสริมบ้าง ไอคลิปขับรถส่งอาหารที่คนอื่นเขาทำกัน
I'm coming back into business. UberEats to see how much money we can make.
ส่วนใหญ่เห็นเขาอยู่ในเมืองใหญ่ๆกันนะครับ เอารายได้มาให้ดู
one hundred twenty-two dollars and thirty-three cents.
ผมไม่รู้จะทำได้เหมือนเขาอ่ะ เพราะว่าผมอ่ะอยู่ katy Texas นอกเมืองฮิวสตันประมาณ สามสิบ นาที เอาง่ายๆบ้านนอกอะครับ มันจะรอดไหม มาดูกัน แต่คนอื่น UberEats คืออะไร UberEats ก็เหมือนกับ Food ที่ไทยอะครับ หรือ Food Panda แล้วก็ไม่ได้มีแค่ UberEats นะครับ นอกจาก UberEats ยังมีเอ่อ DoorDash Grubhub หรือร้านอาหารบางร้านโดยเฉพาะพวกร้านพิซซ่า มักจะมีบริการ Delivery ของตัวเองนะครับ แล้วจะขับ UberEats ต้องทำยังไง อันดับแรกโหลดแอปมาก่อนนะครับ แอปชื่อ Uber Driver Drive and Deliver โหลดมาก็สมัครเลย สิ่งที่จะต้องมีไว้กรอกก็อย่างน้อยชื่อเบอร์โทร วันเดือนปีเกิด เลข เอส เอส เอ็น อ๋อแล้วก็กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับรถ รุ่นอะไร สีอะไร ทะเบียนอะไร ปีอะไร ก็จะมีให้เลือกว่าจะส่งอาหารอย่างเดียว หรือจะส่งคนอย่างเดียว หรือว่าจะทำทั้งคู่นะครับ จะมาขับ UberEats ที่อเมริกาเนี่ย ต้องมีสถานะที่ทำงานได้นะครับ เป็นนักเรียนหรือมีวีซ่าทำงานชั่วคราวอย่าง เอช วัน บี ท่องเที่ยวเนี่ยขับไม่ได้นะครับ ต้องมีใบเขียวหรือเป็น citizen หรือต้องเป็นผู้ติดตามของวีซ่าที่ได้รับอนุญาตทำงานนะครับ อย่างเช่นผู้ติดตามของใบเขียว หรือผู้ติดตามของวีซ่าพวกประเภท แอล วัน นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสถานะเราทำงานได้ เนี่ยครับ สมัครไปเนี่ยพอกรอกทุกอย่างครบตามที่เขาขอเนี่ยเขาจะ run background check จากเลข Social Security แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ ก็จะมี สถานะการทำงาน แล้วก็พวกประวัติอาชญากรรมที่เขาจะเช็คก่อนที่เราจะทำงานได้นะครับ ถ้าเกิดจะขับ Uber Eats ด้วยรถยนต์ก็จะต้องมีรถยนต์ไม่จำเป็นต้องเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ แต่ว่า ประกันภัยของรถยนต์เนี่ยก็จะต้องมีชื่อเราผูกกับตัวรถนะครับ ถ้าตัวรถเนี่ย register กับชื่อเรา มันก็จะง่ายหน่อย แต่อย่างที่บอกอย่างน้อยคือ เราจะต้องมีใบขับขี่แล้วก็มีประกันรถยนต์นะครับเราจะขับด้วยรถนะครับ เอกสารที่ต้องอัปโหลดในการขับ Uber Eats ด้วยรถยนต์ที่ต้องเพิ่มเติมก็จะมีใบขับขี่ สำเนาประกันรถ ถ้าในกรณีของ Texas เขาก็จะให้ถ่ายสติกเกอร์การเสียภาษีให้เขาดูด้วยนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะใช้เวลาประมาณ สองสาม วัน หรือบางทีถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ ในการ ตรวจแล้วก็อนุมัติให้เราขับ Uber Eats ได้นะครับ พอตรวจประวัติเสร็จ ก็ออกไปขับได้เลยครับ คืออย่างนี้ ภรรยาผมอะเรียนภาษาอังกฤษเบื่อๆก็เจอแต่คนเดิมๆอ่ะนะ แล้วก็บ่นว่าผมไม่สอนภาษาให้สักที ผมสอนไม่ได้จริงๆ ผมสอนนี่ด่าแน่นอนใช่ไหม ก็เลยหาอะไรให้ทำ ไม่รู้จะให้ทำอะไร ก็เลยลองอ่ะ Uber Eats น่าจะเจอคนบ้างแต่ก็ไม่ได้มี interaction อะไรที่ซับซ้อน ก็เลยจับสมัครดู ก็อย่างที่บอกภรรยาผมอ่ะไม่ได้มีชื่อในทะเบียนรถยนต์ผมนะครับ แต่ว่าประกันเนี่ยก็ทำกันสองคน คือผมกับภรรยาแล้วประกันก็ระบุว่าภรรยาเป็นคนขับอีกคนหนึ่งแล้วก็นายประกันก็จะระบุว่าขับรถคันไหน มันก็ใช้ตรงนั้นได้นะครับ คืออย่างงี้ให้ออกมาขับ Uber Eats เนี่ย จะได้ออกไปเจอคนข้างนอกบ้าน แล้วก็หัดขับรถไปในตัว เปิดแอปมาวันแรก ไม่มีคนเรียกเลยครับ แบบ ตอนแรกคิดว่าหาขับ Uber Eats แถว Katy <laughs> คงไม่มี คงไม่ได้จริงๆอ่ะมั้ง คือย่านที่อยู่ที่บ้านอ่ะมันเป็นย่านที่อยู่อาศัยจริงๆ มีแต่หมู่บ้านรอบด้านมีมีแต่หมู่บ้าน ไม่มีธุรกิจห้างร้านค้าอะไรเลย แต่ทีนี้เหตุเกิดครั้งแรกตอนที่ขับไปล้างรถนี่แหละ พอล้างรถเสร็จไปอะผมเปิดแอปเอาเล่นๆดู เปิดดูแบบเออเผื่อจะมีคนเรียก เอาเรื่องงานเข้า Costco เลยออเดอร์แรกน้ำห้าแพ็คที่เห็นกันก่อนหน้านี่แหละ แล้วก็พีคกว่านั้นอีกคืออะไรนะ น้ำห้าแพ็คไม่พอ ส่งขึ้นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ไม่พออพาร์ตเมนต์ชั้นสามไม่มีลิฟต์เดินบันไดนะครับโอ้อย่างดีวันนั้นไปด้วย <laughs> ถ้าไปไปคนเดียวน่าจะแห้งนะครับ ไอออเดอร์นั้นมันก็ได้อยู่หรอกเกือบยี่สิบเหรียญอ่ะนะ ประเด็นคือแม่งของยางเยอะแล้วก็ส่งแบบเออไกลอยู่ ก็นึกว่าจะได้ทิปบ้าง น้ำไอแพ็คหนึ่งน้ำแพ็คหนึ่งเนี่ยยี่สิบกว่าลิตรนะครับ คิดดูได้ทิป ห้าเหรียญโอ้โห แพ็คละเหรียญอ่ะนะ เอ๊ะ มึงเอามันดิ ที่อเมริกาก็ไม่ได้ขับยากอะไรหรอกนะ แต่ว่าการจะขับรถส่งอาหารที่อเมริกา ก็ต้องคล่องตัวพอสมควร บางแยกมันก็จะเลี้ยวยากอารมณ์แยกประมาณนี้แหละ
Turn left.
ที่ไม่มีไฟแดง แล้วก็ที่อาจจะต้องวัดใจนิดนึง เลี้ยวเลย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  เอ๊ะเก่งแหละ <laughs> ข้อเสียอย่างของการขับ Uber ช่วงนี้คือหน้าร้อนนะครับ โคตรร้อนออกมารับอาหารอย่างเงี้ย คือตอนขับรถมันก็เย็นอยู่หรอกแต่ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะต้องจอดรถอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เดินออกไปเอาอาหาร ร้อนครับ อีกอย่างเวลาส่งตามบ้านอ่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เวลาส่งอพาร์ตเมนต์เนี่ยเหนื่อยนะครับ อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมีลิฟต์ห้องก็ต้องหาให้เจอได้ออเดอร์มาแล้ว บางทีอพาร์ตเมนต์อยู่ใน gated community ก็จะต้องมีรหัส gate อีก แล้วก็บางทีไม่มีรหัส gate ก็ต้องโทรตามคนที่สั่งอีก เหนื่อยนะครับ
Head to your pickup at Charlie's Cheesesteaks and Wings, Walmart,
ฮะ โคตรใกล้
Marketplace T R, T X.
ว้า ได้ออเดอร์ใกล้เลย <laughs> ออเดอร์ที่สิบสามเหรียญเลยเหรอ แล้วก็ร้านอาหารบางทีใส่ที่อยู่มาไม่ชัดเจนนะครับ คนสั่ง <laughs> บางทีก็ใส่ที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับ ไอ้ใส่ที่อยู่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ บางทีส่งในห้างเงี้ย ส่งร้านในห้างอีกที ก็ต้องหาให้เจอนะครับ อันนี้ส่งที่ไหนนะ วอลมาร์ทส่งตรงไหนของวอลมาร์ทเนาะเงี้ยเงี้ ย
In a half mile, turn left on Katy Fort Bend Road. Pick up on the right.
ไม่ได้มาส่งนะครับ มารับออเดอร์เพิ่ม
A few moments later.
มาด้วย ทีเดียวได้ออเดอร์ยากเลยโอ้บันเทิง
Turn right.
ที่น่าจะสำคัญสุดคือ คนใน Katy แล้วก็รอบๆ Katy จ่ายทิปไม่หนักนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาภรรยาผมเริ่มออกมาขับ UberEats คนเดียวได้แล้วนะครับ strategy ก็คือขับไปทาง Asian Town แล้วก็จอดรับออเดอร์แถวนั้น ประเด็นคือไปไม่เคยถึง Asian Town ออเดอร์เข้าก่อนนะครับส่งออเดอร์เสร็จก็ไม่เคยได้กลับ Asian Town ได้ออเดอร์ระหว่างทางตลอด จริงๆก็มีออเดอร์ทั้งวันนะครับ เออเออเบรกเอ๊ะไม่หกอู้
อ่าอย่าหกนะ
โอ้ มาคนเดียวยังไงฮะ
ไม่รู้ไม่เคยเจอน้ำสี่แก้วมาคนเดียวน้ำแค่สองแก้ว
ข้อเสียอีกอย่างของการส่ง UberEats ใน Katy ก็คือ เบสค่าส่งอาหารใน Katy ค่อนข้างต่ำนะครับ มีอยู่ออเดอร์หนึ่ง น่าจะเส้นนี้แหละ ขับประมาณ เท่าไหร่นะ ยี่สิบสามสิบนาที ได้มาสามเหรียญนะครับ เจ้าของบ้านขับเฟอร์รารี่นะครับ จ่ายทิปหนักอยู่ ทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งเหรียญครับ <laughs> ถามว่าส่ง UberEats ใน Katy อยู่ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะครับ ดูแล้วออเดอร์น้อยเกินต้องหาอย่างอื่นเสริมไปด้วยนะครับ คือถามว่าขับเล่นๆได้ไหมขับได้นะ แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพเลี้ยงชีพตัวเองอ่ะ น่าจะไม่รอดนะครับ หรือรอดคิดว่ารอดไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน คนขับบอกว่าไม่รู้ เราเป็นคนรีวิว ไม่ต้องถามนะครับ ใครที่ขับ UberEats อยู่ในเมืองชนบทแบบนี้แล้วอยู่ได้ ช่วยแชร์วิธีการหน่อยครับ ค่าน้ำมันอ่ะ มันก็พอได้อยู่นะครับ ค่าเสริมรถไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่ากินค่าใช้ขับวันหนึ่งกินข้างนอกมื้อเดียวก็หมดแล้วครับ
Turn left on Hazel Trail.
คุ้มไม่คุ้มไม่รู้สำหรับผม ผมถือว่าภรรยาได้ฝึกภาษาอังกฤษ ได้ฝึกขับรถ เจอกับผู้คนบ้างอะไรบ้าง เออโอ้ยน่าสงสาร
เออ
มาคนเดียวรอดได้ไงวะ เนี่ย แล้วก็ไม่ปิดประตูด้วยนะ แต่ชื่นชมนะครับ เก่งมาก ออกมาหาเงินเองได้แล้ว ตอนนี้ภรรยาผมรู้จักถนนหนทางในเคเทยิ่งกว่าผมอีกนะครับ แล้วก็ได้ออกสำรวจหมู่บ้านแถวนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อบ้านในอนาคต ถ้าอยากจะซื้อที่เคที่นะครับ ถ้าจะลองขับ UberEats ดูก็ไม่เสียหายนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไร คือถ้าถ้ามีรถอยู่แล้วนะ หรือในบางเมืองเนี่ ย
Turn left on Crossover Road.
ไม่ต้องใช้รถยนต์ก็ได้นะครับ ขับด้วยการเดินจักรยานหรือเห็นบางเมืองขับด้วยสกูตเตอร์ก็มีนะครับ สมัครเข้าไปถ้าเกิดเรามีสิทธิ์ในการทำงานอะนะ อย่างเช่นมีใบเขียว หรือเป็น citizen หรือสถานะอะไรก็ช่างที่ทำงานได้ ลองดูได้นะครับ แล้วผมฝากคำแนะนำในการขับ UberEats นิดๆหน่อยๆ อันดับแรก หาตะกร้าใส่ของไว้ในรถด้วยก็ดีนะครับ เอาอันที่มันจะทำให้ของไม่ตก แล้วก็มาใส่เบาะหน้านะครับ ตอนนี้ผมเป็นตะกร้าเดินได้
In a half mile turn.
ถ้ารับจ้างช็อปตามห้างด้วย แนะนำให้เอาถุงเย็นติดรถยนต์ไว้ด้วยก็ดีนะครับ ทาง Uber เองก็แนะนำมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าขับรถกลางวันเมืองในเมืองร้อนแบบ texas หรืออาร์คันซาแอริโซนาอะไรแบบเนี้ยนิว เม็กซิโก
In a quarter mile turn right on Wellman Falls Drive.
เตรียมอุปกรณ์กันแดดมาด้วยก็ดีนะครับ ร้อนนะครับ ถุงมือกันแดด แว่นกันแดด หมวก เอาให้พร้อมนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าจะขับทั้งวันอ่ะนะ เตรียมน้ำเตรียมขนมเสบียงให้พร้อมด้วยนะครับ มันจะได้ขับต่อเนื่องไม่ติดขัดมาก เนี่ยที่บอกนะครับ บางหมู่บ้าน จะต้องกด gate code แบบนี้ หมู่บ้านแถวนี้สวยอีกแล้ว ไอเสียงเตือนนี่คือคนไม่ใส่เข็มขัดนะครับ จะขับ UberEats นะครับ จะจอดก็ถ้าไม่ใช่บ้านที่ส่งอย่าจอดบัง driveway นะครับ
ไหนว่ามันมีคนจอดบังมั่งเหรอ
ถ้าจะมาขับ UberEats โดยรถยนต์จริงๆนะครับ อย่าเอา บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบผมไปขับนะครับ หรือรถอะไรก็ช่างที่น้ำมันโคตรเปลืองแบบนี้ พยายามเอารถที่ประหยัดน้ำมันมาขับ UberEats นะครับ น่าจะช่วยได้นะครับ ตอนนี้พอผมขับเอ่อ UberEats ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆรายได้ตกเฉลี่ยไม่เฉลี่ยหรอก รายได้ทุกวันเนี่ยตกประมาณวันละ หกสิบ เหรียญหน่อยๆ ขับตั้งแต่ประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงสี่ห้าหกโมงเย็นบางทีก็ทุ่มหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ผมอยู่บ้านนอกนะครับ รายได้อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้busy เท่าเมืองใหญ่ ๆ นะครับ บอกเลยว่าทำงานตามร้านอาหาร เสิร์ฟอาหาร น่าจะรายได้ดีกว่านะครับ ข้อดีของการขับ UberEats น่ะเหรอ ไม่มีเจ้านายครับ อยากขับตอนไหนก็ขับครับ เหนื่อยตอนไหนก็เลิกครับ ขอคำแนะนำจากคนดูที่อยู่ที่อเมริกาหน่อยครับพยายามผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่อยากฝึกภาษาอังกฤษ มีงานอะไรแนะนำไหมครับ ถ้ามีรบกวนแนะนำมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่องเฮนรี่มาทำอะไรที่อเมริกาด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ขอบคุณที่มาดูจนถึงจุดนี้ ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาดังต่อไปนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ ออเดอร์ใหม่เข้า ไม่ต้องดูด้วยซ้ำแถวนี้หมู่บ้านธรรมรอนนะครับ สวยดีเหมือนกัน แต่ออเดอร์ต่อไป ผมรู้ว่ามีคนดูอยู่ในย่านเคที่บ้างนะครับ มีใครอยู่ย่านหมู่บ้านธรรมรอนไหมครับ ดีไหม
In a half mile, turn left on F M four.
ผมว่าสวยดีนะ สำหรับคนที่มาใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหน้าบ้านเฮนรี่ที่อเมริกา มาเป็นกลุ่ม Facebook ที่เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ ในนั้นผมจะ active กว่านี้นิดนึง ยังไงฝากด้วยนะครับ